มันคือ คูลลิ่ง แพด ครับสำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กครับบอกเลยว่าขาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับคีย์บอร์ด Oker เค สี่สองเก้า ครับ นี่ สวัสดีครับผมชาร์ปปี้และนี่คือ ChappieChannel กับช่วง Chappiereview นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้นะครับบอกเลยว่ามีอะไรที่อยากมารีวิวมากมายนะครับโดยโต๊ะคอมพี่นะครับก็คือแบบใช้มานานมากนะครับรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆนะครับที่บอกเลยว่าไม่ได้อัปเกรดเลยและวันนี้ครับถึงคราวอัปเกรดกันแล้วนะครับโดยวันนี้พี่มีอุปกรณ์แบบที่ต้องการอัปเกรดแบบมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วด้วยรวมไปถึงเลยวันเกิดมาแล้วนะอ่ะเป็นของขวัญวันเกิดนะครับผมโดยโต๊ะเก่าพี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นั่นนะครับนี่คือโต๊ะนะครับที่พี่ใช้อยู่ปัจจุบันและวันนี้ครับผมพี่จะอัปเกรดด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นอยู่นี่นะครับมีอะไรบ้างนะครับเราจะมารีวิวไปพร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมและเราจะรีวิวไปพร้อมๆกันเลยมาแกะกล่องไปเลยนะครับผมโดยอุปกรณ์สิ่งแรกนี้นะครับมันคือ Gaming เมาส์แพด ครับจาก Oker นะครับ เอ็ม พี เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ อืมโอ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยนะครับ Comfortable นะครับผมรวมไปถึง Environmental Protection นะครับ Anti Skid Design นะครับผมอู้ย นะครับโดยอุปกรณ์ที่พี่จะรีวิวทั้งหมดภายในวันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับจาก Oker นั่นเองนะครับอ่ะเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยโดยชิ้นแรกนี้นะครับเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับขนาด เก้าร้อยมิลลิเมตรคูณ สี่ร้อยมิลลิเมตรหนา สาม มิลนะครับมาแกะกล่องไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะแวบอู้ แผ่นรองเมาส์นะจ๊ะจาก Oker นี่นี่ก็คือแผ่นรองเมาส์ที่แบบ เฮ้ยสีดำสนิท และกลิ่นเหม็นใหม่มากนะครับตรงนี้มีโลโก้ Oker นะครับสีฟ้าเท่ๆนะครับ โอ้ขนาดกำลังพอดีเลยแล้วก็แบบ comfortable แปลว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเลย <laughs> โอเคไปดูกันนะครับนี่คือแผ่นรองเมาส์นะครับ อู้ และไปที่อุปกรณ์ต่อไปเลยมีแผ่นรองเมาส์ก็ต้องมีอะไรครับผม มีเมาส์นั่นเองนะครับผมคิดนานนะครับโดยรุ่นนี้นะครับเป็น จี หกสิบสอง อาร์ จี บี นะครับ Backlit นะครับจาก Oker นั่นเอง Mechanical Backlit Wireless Gaming Mouse นะครับนี่เจอสิ่งนี้เองเคฉากพี่อาจจะยังไม่ได้เต็มนะ <laughs> ก็คือแบบต้องรอนะครับผมก็ขออภัยนะจ๊ะถ้าฉากยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็อยากให้พี่ฉากเต็มนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่า โอนเข้าบัญชีพี่นะครับพี่ได้ซื้อฉากเพิ่มนะครับไม่ใช่ อู้ นี่เอง นี่นะครับออกมาจากกล่องแล้ว มีแผ่น driver นะครับ หรือว่าซอฟต์แวร์ด้วยนะครับผม โดย ดี พี ไอ นะครับ มี หก เลเวลด้วยกันนะครับ มี แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย สามพันสองร้อย สี่พัน และ ห้าพัน ดี พี ไอ นะครับ ปรับได้ หก ระดับกันเลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูที่ตัวเมาส์เลยดีกว่านะครับ โอ้ เมาส์เป็นแบบ น้ำหนักเบาครับ นี่ครับ Oker แล้วก็มีปุ่มตรงด้านข้างนะครับ สามปุ่มครับ นี่มีปุ่มด้านข้าง สาม ปุ่ม ปุ่ม back นะครับ มี scroll เมาส์นะครับ scroll เมาส์ก็เลื่อนง่ายมาก กดได้ด้วยนะจ๊ะ นี่ครับ scroll เมาส์ก็กดได้ แล้วรวมไปถึงตัวนี้นะครับ เปลี่ยน ดี พี ไอ อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะครับ Oker นะครับ แล้วก็เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียบดูแล้วก็ไปดูนะพี่อัปเกรดเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ นี่คือเมาส์ อาร์ จี บี นะครับ Oker จี หกสิบสอง Backlit นะครับ และมาที่เจ้าสิ่งนี้เลย มันคือ Cooling Pad ครับสำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กครับ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับ Cooling Pad นะจ๊ะ โดยตัวนี้นะครับมีพัดลมถึง หก ตัวด้วยกันรวมไปถึงมีปรับระดับ speed ได้นะครับ support ได้ถึง สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม รวมไปถึง Anti Slip Holder ก็คือมีขากันตกนะครับ ยู เอส บี สองรูก็มีไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ อ่ะ อยากได้มานานแล้วแบบ Cooling Pad แบบมีไฟ อาร์ จี บี แบบนี้ครับผม แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Oker เลยนะ Cooling Pad ส่วนใหญ่ครับ พัดลมมันจะเสียงดัง แต่ตัวนี้เขาบอกเป็นแบบ Silent นะครับ คือเป็นพัดลมแบบเงียบนั่นเอง อันนี้นะครับผม เปิดมาเป็น Cooling Pad นะครับ อ่า อันนี้ก็คือสายไฟนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสายไฟนะครับ ซึ่งเป็นสายถักนะครับ นี่นะครับ เท่มากตรงนี้ ขานี้ดึงขึ้นมาได้นะครับ เอาไว้รองโน้ตบุ๊กกันตกลื่นไหลตกนั่นเองนะครับ แล้วก็มีปุ่มบวกลบ มีปุ่มไฟ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ขาข้างหลังตั้งได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ อุ้ยตั้งได้สูงนะเนี่ย เห็นไหม เพราะพี่ชอบตั้งโน้ตบุ๊กสูงๆอย่างนี้ แล้วมันก็จะแบบตั้งตรงกับหน้าสายตาเราพอดีนะครับอุ้ยแจ่ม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 พระเอกในงานของเราวันนี้ครับผม นี่คือพระเอกในงานของที่พี่แบบโอ้ยหามานานครับ มันคือคีย์บอร์ดครับผม ซึ่งเป็น เค สี่สองเก้า นะครับ อาร์ จี บี Backlit นะครับ Mechanical Backlit Wireless Gaming Keyboard เป็นคีย์บอร์ดสีขาว และมีไฟด้วย เป็นยังไงกัน โอ้โห นี่นะครับผม คีย์บอร์ด Oker เค สี่สองเก้า ครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่รองข้อมือนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบใช้คีย์บอร์ดเป็นเวลานานๆนะครับ และก็มาแล้ว โอเค นี่นะครับก็คือคีย์บอร์ด Oker สีขาวเลย ให้เสียงเสียงโอเคเลยนะ แฟนซีบีอีกเออเดี๋ยวลองดูนะว่าเป็นคีย์แบบอะไรครับอ่าเป็น blue switch นะครับนี่นะครับคีย์เป็นแบบ blue switch นะครับก็จะเป็น blue switch ทั้งหมดนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับอ่ะเราได้เวลาไปอัปเกรดเครื่องคอมพิวเตอร์เราแล้วตามมาเลยไปนี่นะครับก็คือโต๊ะอุปกรณ์ gaming gear ของพี่นะครับในปัจจุบันนะอ่ะเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดเลยมาดูกันว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะอู้ นี่นะครับผมก็คือ เสร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับ นี่สำหรับ โต๊ะ gaming gear นี่ กับเซ็ต gaming gear นะครับผม เท่ๆกันไปนะจ๊ะอ่ะเราลองปิดไฟดูนะแต่น่าจะ นี่ อู้ แสงวิบวับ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 เลยนะครับผม โดยราคาของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับพี่พี่เปลี่ยนไปนะครับก็เท่านี้เลยครับผมถ้าใครอยากได้นะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆบอกเลยว่า Oker ครับเป็นแบรนด์ที่ราคาย่อมเยาครับและคุณภาพเนี่ยเกินราคามากๆนะครับสำหรับเออถอดปุ่มเล่นเลยอันนี้ก็คือการรีวิวนะครับอุปกรณ์ที่พี่อัปเกรดอุปกรณ์ gaming gear ในปีนี้นะครับใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าอยากได้อุปกรณ์อะไรดีๆนะครับก็หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วพบกันใหม่กับ ChappieChannel ช่อง Chappiereview วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ bye.